เกมแบบนี้ภาพแบบนี้คุ้นๆไหมครับ นี่คือเกม Identity V นะครับไม่ได้เล่นกันตั้งนานเลยประมาณ 6-7 เดือนละผมเคยทำคลิปนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <sighs> ก็ เกมนี้จะเรียกว่า Dead by Daylight เวอร์ชันเด็กเล่นได้นะก็ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้มันแบบ มันเกมน่ารักน่ารักเนี่ย เด็กเล่นได้แน่นอน ครั้งนี้ผมเล่นเป็นฮันนะครับเป็นลีโอ ผมเล่นจนถนัดแล้วไอ้ตัวนี้ เกมนี้ดีนะครับเกมนี้ไม่มีนักโบราณวัตถุผมเคยดูมาละ แม่งสู้โคตรยากเลย หาเสาที่แบบฟันอะ นี่ไง ใครพิมพ์วะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ยคนนี้เขาสายจุกว่ะ สายจุกว่ะทุกคนเสกไฟมาก่อนตัวนึง อุ้ย โอเคได้แล้วตัวนึง ได้แล้วครับ เฮ้ย อย่างนี้แหละเฮ้ยอุ้ย เกือบได้แล้ว มาดิมาดิ ว่าไง เฮ้ย เขากะจะวางไม้อย่างเดียวเลย น็อก น็อก เด็กมาก่อนครับ เก้าอี้อยู่ใกล้ๆเลย อุ้ยหอดกันได้แล้วเหรอ มาดิ เด็กมา มันเดินไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนจะแกะเด็ก เดี๋ยวใคร จะแกะเด็กเดี๋ยวเหอะ มีเด็กนะเว้ย เด็กนะเว้ย เฮ้ย เกือบโดนละ วืดวืด ไอ้นี่ตัวดีเลย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เฮ้ยอีกแล้วเหรอ เฮ้ยรอบนี้มันแก่เด็กสำเร็จ ผมต้องเสกไฟมาวะ ใคร คุณกล้าทำเด็กทำไม ทำไมคุณกล้าทำเด็ก เด็กผมตายเลย เอาไฟกับไม้ก่อน คุณจะวิ่งไปไหน ใครตรงนั้นใครเอาอีกาโคตรเนียน เฮ้ย มากันเป็นทีมมันอะ นี่ใครอะไรอีกเล่นกลเล่นกล โชคดีตรงนี้มาเยอะ เอาเด็กมา ปลูกเด็กวะ ไปเลย ปอกแป๊กปอกแป๊กมีปอกแป๊กมาครับ รอบสองละ เอาตุ๊กตาแดงมา ตาย คนแกะ นั่งรอบที่สามครับไปกลับคือรหัสไปกลับคือรหัสไป พ่อต้องมาช่วยละ ลูกคนเดียวคงไม่ไหว เด็กคนเดียวคงไม่ไหวครับ มา กะจะวางไม้รอวางไม้ไม่ต้องวาง ไม้ไม่ต้องวางใต้ดินพอดี เยี่ยม มีคนที่แกะเด็กแล้วครับ เฮ้ย อะไรล้มไปอีกคน อุ้ยเก้าอี้อยู่นี่ เอ้า ยังไม่ทันได้จับเข้าเก้าอี้เลยอะไรอ่ะ เอ้า ยังไม่ทันได้จับเลย โอ้โหสงสัยยอมว่ะ โอเคครับเดี๋ยวเอาอีกสักตากัน โอเคครับทุกคนได้ห้องละมา ใช้ perk เดิมนะ perk หู แต่เอาจริงมันไม่ค่อยได้ใช้หรอก ผมใช้เอาไว้หาคนนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันในเกม โอเคมา ด่านนี้น่าจะเล่นง่ายนะครับเป็นด่านโรงงานผลิตอาวุธแล้วก็ผมเห็น มีนักปรุงน้ำหอมด้วยก็น่าจะเป็นตัวปัญหาเลยนะครับ พอจะฆ่าได้ปุ๊บก็จะใช้น้ำหอม มันจะยังไงก็ไม่รู้นะครับตัวโคตรโกงเลยน้ำหอม โอเคเมื่อกี้ผมปัดพ่อผมเข้ามา โอเคมา อยู่ไหนวะ มีคนสวนนะครับมีลูกตัวเองอะหนึ่ง ตัวที่กากก็อ๋อไม่มีนักปรุงหอเพราะว่าตอนนั้นผมเห็น มันก็มี อันนี้ใช้ไม่ได้ครับ อันที่เป็นสีเทาคือใช้ไม่ได้นะ ทำไมเสานั้นขยับ อุ้ยเพื่อนรัก เพื่อนรัก ทำแสบไปมาก ไอ้นี่โคตรแสบเลย มาเพื่อนรัก ไม่ต้องจุกไม่ต้องจุกไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีเพื่อนรักเพื่อนรัก เพื่อนรัก เอาไฟไปก่อน อุ้ยวืด ไม่เป็นไรครับมีไฟ มีคุณหมอด้วยเมื่อกี้เห็นอยู่ นั่นไงนั่นไง หมอไม่ต้องไปไหนเลย อุ้ยเน็ตปิงนะวะ อยู่ดีก็ปิง หมอ ถ่วงเวลาให้เพื่อนใช่ไหม ไม่ต้องไม่ต้อง เน็ตยิ่งปิงอยู่ ไอ้นี่นี่ หัดเล่นวน กลับไปวิ่งวิ่งไล่แปะใหม่ไหม นี่อะไร พังแม่งเลย อยู่ไหนครับมา ดูนะ โอ้อยู่นู่นอยู่นู่น ตรงนั้นใครเพื่อนรัก อะไรมาแอบทำไมตรงนี้ มาแอบทำไม แอบไม่เนียนหรอกไม่เนียนหรอก ไม่เนียนไม่เนียน ก็บอกว่าไม่เนียนไม่ต้องวิ่งหนี ไปเลยคนแรก โชคดีนะเราอะ โชคดีจริงๆ เฮ้ย นี่ไอหมอ เดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาอันนี้ก่อนครับ ไอ้ ลูก้า ไฟฟ้าสถิต ช็อกไปเลย ช็อกไปเลย ช็อก ที่เดิมนะไอ้หนุ่ม ไปรีสอร์ท ไอ้หมออีกแล้วไอ้หมอ เดี๋ยวไอ้ลูก้ามึงโดนแน่ เด็กๆมาก่อนครับ เอาไฟไปให้ด้วย ไปไหนไปไหน ไม่พ้นหรอกจากเงาอ่ะ เสกเด็กใหม่คนนึงครับ ได้ไฟคนนึง อยู่ไหนวะ นี่หูฟังครับ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เด็กมันเดินตามมาละ อ๋อไม่ใช่ครับคุณหมอ ไม่อยู่นิ่งๆแล้ว จะได้รอด อุ้ย ตีตัวกำแพงเฮ้ยไม่ดิหน้าต่าง มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่นะเกมนี้ เด็กตีโดนะ สวยเลย เดี๋ยวให้ไฟมันอีกรอบ นี่ไง ไม่ต้องหนีหนีไม่พ้นหรอกมีเด็กล้อม เด็กมันรัก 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 เด็กมันรักก็บอกอยู่ ให้ไฟก่อนนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีไปไหน หนีไปไหน ไม่พ้นไม่พ้นหรอก ถึงลีโอจะวิ่งช้าแต่ก็เก่งเหมือนกันนะ ถึงลีโอจะวิ่งช้าก็เก่งเหมือนกัน ไปหาเด็กก่อน ผมไม่เน้นวาร์ปเนี่ยถ้าเกิดเด็กมันยังมีไฟอยู่อะ ให้เด็กมันตีเอง ทนายแรลลี่ มึงทำอะไรฮะในประวัติอะ รู้นะไอ้เพื่อนทรพี ไอ้เพื่อนทรพี ล้มไป ไอ้เพื่อนทรพีตายซะ ไม่ต้องดิ้นละ มีเก้าอี้อยู่ข้างๆอะ ไปรีสอร์ทไป มีรีสอร์ทกำลังจะเปิดใหม่ไปเลย หมอบินมาแล้วหมอใกล้จะบินละ ใครพิมพ์เอกสาร ใครพิมพ์เอกสารสวัสดีลูก สวัสดีลูกไม่ต้องไปช่วยหมอลูกหมอตายแล้ว ออกมาทำอะไรฮะป่าเนี้ยออกมาทำอะไร วบพังเก้าอี้พังเก้าอี้พังเก้าอี้ไหม พังเก้าอี้ไหมไม่พังอุ้ยเก้าอี้อยู่ใกล้ๆพอดีเลย เก้าอี้ใกล้ๆพอดี แมรี่จะบินแล้วครับ เหลือลูก้าอยู่คนเดียว เหลือลูก้า ก็จะถอดรหัสอยู่วะ ไม่ได้ถอดนะ ผมว่าเดี๋ยวก็มาช่วยแน่เลย เอ๊ะหรือว่ารอทางลับ เฮ้ยเฮ้ยช่วย ช่วยช็อกไปดิ ช็อกไปดิ ไม่ดิ้นเราดิ้นไม่เป็นหรอ ไปโรงแรม5 ดาวปะ เรียบร้อย โคตรโหด ก็คลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย คลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ